ลัดฟ้าบินไปไกล ไปถึงมาลดีฟโชว์ความขาว
โอ้โหซีดเลยฮะ
ใครเอ่ย
ต้องซูดปากแบบนี้เลยค่ะ James Ma ค่ะเห็นหนุ่มมาดเข้มนะคะ
James Ma โอ้โหครับ
ในละครเรื่องอาคม แต่ว่าล่าสุดพอถ่ายละครเสร็จเรียบร้อยก็บินไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ กับผู้จัดการส่วนตัวและก๊วนเพื่อนค่ะ ถึงมาลดีฟเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแฟนคลับของ James Ma เนี่ยก็จะทราบว่าเขาไม่ได้เล่นโซเชียล
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามส่องใน IG ของผู้จัดการเขาค่ะ นั่นก็คือพี่อานะคะ แล้วพี่อาก็ได้โพสต์ภาพชิลๆสบายๆแบบนี้ของหนุ่ม James Ma ให้เราได้ดูกัน คุณอาขาดูภาพดิโอ้โห ดูอันนี้ซะก่อน
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอย่าคุณจะพึ่งเลยคุณอย่าพึ่งเลยความขาวผ่องนะอันนั้นตกลงว่าซิกแพคหรือว่าผอมมากครับ
อะไรมันจะขาวผ่องขนาดนั้น ค่ะ
ซิกแพคฮะซิกแพคซิกแพคฮะซิกแพค
เอาซิกแพคเลยครับ
ซิกแพคผสมซี่โครงนิดหน่อย
เออ เออ
ผมมีความรู้สึก
<laughs>
ฮะ
ว่าแกคงจะกินน้อยแล้วนะฮะ
นิดนึง
ครับผม
ค่ะหมูแต่ความขาวนี่ไม่เข้าใครออกใครไม่อาจจะขาวขนาดนั้นค่ะ
ใช่
<laughs> แต่ชอบมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหสาวๆนี่ก็เข้าไปกดไลค์กันเพียบ แล้วก็มีบางคนบอกว่าอยากจะเป็นน้ำทะเล บางคนอยากจะเป็นท้องฟ้า อยากจะไปยืนข้างๆพี่ James Ma อะไรก็แล้วแต่พี่อาขาโพสต์เยอะๆนะคะหนูชอบ
อ
ชอืบแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ม ครับ
ทั้งกวนเลยแล้วก็เจมส์เพราะเหนื่อยจริงๆรู้เลยว่าเขาเหนื่อยมากกับการทำงาน
ครับ
ค่ะ
เขาตรง
อาคมมาด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอาคมมา
อาคมมาใช่ฮะเออ
โอ้ก็จะถ่ายเสร็จ
ถ่ายยากมากนะคุณรู้ป่ะอาคมเพราะว่าเวลาที่จะต้องสะกดใครหรือจะต้องใช้โฟกัสเขาจะต้องทำตาตี
ใช่ครับอือฮึ ครับ ต้อง
ทั้งที่เขาตาใหญ่มากเขาก็ต้องทำตา
ครับ
ตาเขาเป็นแบบนั้นค่ะคุณ
อ๋อตาเป็นแบบนั้นเลย
เออฮะใช้พลังงานเยอะครับ
อาตาเป็นแบบนั้นโถ
อ๋อนึกว่าใช้พลังงานนะฮะ